สวัสดีค่ะคุณเกฟ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณเกฟมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้นะครับก็อยากจะมาแชร์เรื่อง เคสลูกค้าที่เป็นพระอาจารย์นะครับเคย
อืม
ท่านเป็นไตเสื่อมนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้เป็นคนแรกนะครับที่จำหน่ายให้ท่านนะครับ แล้วก็ไม่มีคนอื่นที่จำหน่ายให้ท่านก่อนนะครับ คือเราไม่รู้นะครับ เป็นพระองค์หนึ่งที่ติดต่อเข้ามานะครับ ว่า ได้กินอูมิเนี่ยไป1กล่องครับ
ค่ะ
โยมไปถวายที่วัดนะครับ
อื
อ๋อ
ม
โยมไปถวายที่วัดแล้วก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
แล้วก็มาเจอผมครับบอกว่า
อื ม
อาตมาเนี่ยเป็นไตเสื่อมอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็คืออย่างนี้นะจะเล่าให้ฟังก่อน ท่านบอกว่าอย่างนี้ ก่อนหน้านี้ก็เป็นระยะ4ไตเสื่อมที่ระยะ4นะครับ แล้วก็ได้ทานอูมิเนี่ย1กล่อง
ค่ะ
จริงๆไม่เต็ม1กล่องหรอก โยมทานไป5ซองแล้ว แล้วก็เอามาให้ท่านน่ะ ถวายท่านน่ะ25 ซองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทานไป25ซองนี้แหละ ปรากฏว่าไตท่านน่ะเลื่อนกลับมาอยู่ที่ระยะ3อันนี้คือพระท่าน
อืม อืม
อืม
บอกนะครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยแต่ว่าเนื่องจากปัจจัยอาตมาเป็นพระเนี่ยครับ ปัจจัยก็ไม่ได้มีเนาะครับ
อืม
ก็รู้ว่าราคามันแพงก็ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าหยุดไปสักพักหนึ่งก็เลยมาขึ้นมาระยะ4อีก แล้วก็ขึ้นมาระยะ5อย่างเงี้ยครับ ไตอะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยมาซื้อไปกินกล่องหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ท่านบอกว่า ก็คืออย่างเงี้ยครับ ไตระยะ4กลับไประยะ3เนาะ ช่วงที่โยมขายไอ้ยาที่โยมขายท่านบอกงี้นะ
อืม
ยอมรับว่าดีจริงนะครับ ไตดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วโยมอยู่แถวรอบวัดที่มาวัดมาวัดเนี่ยมาถวายสังฆทานมา
อืม
ถวายเพลเนี่ยก็คือเห็นท่านอะว่าเขาก็เชื่อนะ อย่างเงี้ยครับว่าตัวนี้มันดีจริงๆ
อืม
เพราะว่าขา อาตมาเนี่ยที่มันบวมเนี่ยมันก็หายไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลังจากที่ได้ฉันตัวนี้ฉันอูมิตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยไปขอท่านบอกว่าพระอาจารย์ครับผมขอไปบอกต่อได้ไหมครับ ท่านก็บอกว่ายินดีเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วอาตมาพูดตามเนื้อผ้าไม่ได้โกหกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ความเป็นจริงคือเราเปิดเผยได้
อืม
ถ้า
อืม
อยู่ในวัดอยู่แถว อยู่ที่บ้านท่านน่ะ ก็คือแนะนำให้ญาติโยมต่ออยู่แล้วว่าไอ้ตัวนี้เป็นดีจริงๆ เขาก็ ดูโบชัวแหละ แต่ก็รู้ว่า ของเรา <laughs> อาจจะสินค้าระดับดีหากินยากอย่างนี้ท่านบอกว่า ก็เป็นธรรมทานให้แก่ ผู้บริโภคต่อไปได้เลย มั่นใจได้ว่าสินค้าดีจริงๆนะครับ
นี่ท่านทานวันละซองใช่ไหมคะ
วันละซองครับ ทานวันละ1 ซองเองครับ
อืม อืมแล้วคืออาการปวดอาการบวมที่ท่านเป็นอยู่คือท่าน
ใช่อาการ
มาดีขึ้นโดยกล่องที่สองที่เป็นเรื่องของเกรฟใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือการ
อืม
แต่ระยะ4กลับมาระยะ3นะครับแล้วก็
อืม
พอ ไม่ได้ฉันก็กลับมาระยะ4ระยะ5อีกอย่างเงี้ยครับท่านก็เลยกลับมาหาอูมิเพิ่มแล้วก็ตอนนี้ยังฉันอยู่นะครับ
อืม
ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงไตกลับคืนมาฟื้นดีครับผมขอบคุณนะครับ
อืม ค่ะโอ้นะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็ พระภิกษุสงฆ์นะคะจากตอนแรกเนี่ยเป็นไตระยะ4นะคะแล้วมีนะคะญาติโยมนะคะนำอูมิเนี่ยมาถวายนะคะก็ได้ทานไปวันละ1ซองนะคะจากที่ระยะ4ขึ้นมาระยะ3นะคะและด้วยปัจจัยที่น้อยนะคะก็เลยไม่ได้ทานนะคะแล้วก็ห่างหายไปจนมีอาการบวมที่เท้านะคะก็เลยไปเสิร์ชหานะคะแล้วมาเจอกับตัวแทนของเรานะคะก็เลยได้ฉันต่อนะคะวันละ1ซองนะคะอาการบวมตรงเท้านั้นก็หายไปนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเคสของพระท่านนี้นะคะให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ